ใครที่กำลังตามหาพูลวิลล่าบ้านพักตากอากาศในพัทยาเพื่ออยู่อาศัยและเพื่อลงทุนนะคะ วันนี้แอนมี Five Hot List Luxury Pool Villa พัทยามาฝากถึง ห้า พิกัด ห้า ทำเลทอง บ้าน ห้า หลังในโครงการจัดสรรและบ้าน Resale พร้อมอยู่ค่ะ ราคาเริ่มต้น แปด ล้านบาทจนถึง สี่สิบ กว่าล้านค่ะ Hot List Number one นะคะทุกคนเป็นบ้านในโครงการจัดสรรขนาดใหญ่ของเครือ Habitat Group ค่ะ นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะไซส์ใหญ่ที่เป็นเจ้าของโรงแรมในพัทยา แล้วก็เป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมหรูๆที่อยู่ในกรุงเทพอย่างเส้นทองหล่อสุขุมวิทนะคะ วันนี้ยักษ์ใหญ่ค่ะลงมาใช้ที่ดินกว่า ห้าสิบ ไร่เนี่ยสร้างบ้านพูลวิลล่าถึง หก แบบด้วยกัน มีทั้งแบบบ้าน สอง ชั้น แล้วก็บ้านชั้นเดียวนะคะสำหรับบ้านที่สร้างเสร็จแล้วชมเป็นตัวอย่างได้ในพื้นที่ใช้สอยกว่า สองร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตรถึง สี่ ห้องนอนด้วยกัน ราคาสวยๆนะคะอยู่ที่ เก้าจุดเก้า ล้านบาท ดีไซน์ของบ้านเนี่ยก็ให้กลิ่นอายของความเป็น